คุณอาจเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับ Microsoft Copilot มาบ้าง ไม่ว่าจะจากสื่อจากการพูดคุย หรือแม้แต่ในที่ทำงาน และคุณอาจจะสงสัยว่า Microsoft Copilot คืออะไร มาหาคำตอบกัน Microsoft Copilot คือผู้ช่วย เอ ไอ ที่พร้อมช่วยเหลือคุณในกิจกรรมประจำวัน เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่รู้ใจ ช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น คิดไอเดียใหม่ๆ และทำให้งานต่างๆ ง่ายขึ้น Copilot เป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ที่ปรับเปลี่ยนตามความต้องการของคุณ ไม่ว่าจะร่างอีเมล เขียนโค้ดฟีเจอร์ใหม่ สร้างคอนเทนต์ หรือแม้แต่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ Copilot ก็พร้อมช่วยเสมอ ด้วยความสามารถ เอ ไอ ขั้นสูง Copilot ถูกออกแบบมาให้เข้าใจบริบท ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น Copilot ช่วยคุณสร้างและแก้ไขเอกสาร อีเมล และการนำเสนอต่างๆ แถมยังแนะนำการปรับปรุงเนื้อหา แก้ไขไวยากรณ์ และปรับให้การเขียนของคุณลื่นไหล ช่วยคุณประหยัดเวลาได้อีก อยากรู้เรื่องอะไรก็ถาม Copilot ได้เลย เหมือนมีสารานุกรมอยู่ใกล้มือ จะถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่เรื่องทั่วไป Copilot ก็พร้อมให้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ต้องการความช่วยเหลือในการจัดการตารางเวลาประจำวัน หรือไอเดียในการเริ่มโครงการสร้างสรรค์ใหม่ๆใช่ไหม Copilot ก็ช่วยคุณได้ Copilot ยังสามารถอธิบายไอเดียหรือแนวคิดที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่ายขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นศัพท์กฎหมาย คำศัพท์ทางการแพทย์ หรือรายละเอียดทางเทคนิค Copilot ก็สามารถทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้น และที่ดีที่สุดนะเหรอ Microsoft Copilot พร้อมให้คุณใช้งานได้แล้ววันนี้ มาดูวิธีเริ่มต้นใช้งาน Copilot กัน ขั้นตอนแรกคือ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ที่คุณชอบขึ้นมา เมื่อเปิดเว็บเบราว์เซอร์แล้ว ให้พิมพ์ตามนี้ลงไปในแถบที่อยู่หรือ address bar copilot dot microsoft dot com แล้วคลิก Enter จะนำคุณไปยังหน้าจอทำงานได้โดยตรง เพื่อให้คุณเริ่มต้นการเดินทางกับ Copilot ได้ทันที